ตอนนี้เลนบนสองตัวครับจังหวะนี้เปิด ulti ไปก่อนครับผม เราขอยึดอาณาเขต โอเคแล้วเราได้เรารักษาระยะฮะ ก็ยิงเลยฮะตอนนี้ โอเค สวัสดีครับวันนี้พวกผมนะครับ SarA เก้านะครับผมวันนี้ผมก็มาตามคำเรียกนะครับ ว่าขอให้เล่น Harith นะครับผมก็จัดไปขอมาก็จัดไปนะครับ
永遠に僕の背中を追いかけるがいいよ。
เรา up skill หนึ่งนำนะครับผม จริงๆผมกะจะมาเล่นป่านะ เออแต่ทีมเรามีป่าก็จัดไปก็ให้เขาป่าไปครับ เราไม่แย่งเลนกันนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าแย่งเลนกันนะครับผม
僕の敵よ。僕に
ถ้าเราแย่งเลนแย่งตำแหน่งกันเล่นเงี้ยมันก็จะไปแบบ เขาเรียกอะไรไม่ไม่ดีสักทางอะครับมันก็ไม่สุดไม่สุดสักทางนะครับผม
邪悪はいずれ封印されるのさ。
ตอนนี้ตามฟังโก้ไปฟังโก้เปิดมาจังหวะนี้ แต่มีลูนอกคุมอยู่นะ จะวุ่นวายหน่อยครับด้วยความที่เป็นลูนอกนะ ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดนะ
外の世界は本当に素晴らしいね。
น่ารำคาญเหลือเกิน พูดไปก็หงุดหงิดไป แล้วชูโรมด้วยตอนนี้ต้องเอาตันอะเออ
その真面目さ、感動しちゃうね。
อัพหนึ่งนำนะครับสำหรับ Harith เหมือนลูนอกจะลงล่างฮะ เราก็ป่าฟาร์มเหมือนเดิมครับผมฟาร์ม
まったく目が悪いね。
creep ฟาร์มอะไรให้เวลสี่ก่อนด้วยความที่เป็น Harith นะครับ อันนี้เราไปช่วยเพื่อนกดนะครับ
外の世界は本当に素晴らしいね。
แต่จริงๆต้องให้เพื่อนเอาตัวรอดให้ตัวเองนะครับเพราะว่าเต่ามาแล้วนะครับ
永遠に僕の背中を追いかけるがいいよ。
เดี๋ยวนี้ก็ลำบาก ลำบากป่านิดนึงนะครับผม โอเคสวย
その真面目さ、感動しちゃうね。
ตอนตีหนีนะครับตอนนี้
クロスライジング。眠
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
まったく目が悪いね。
ตอนนี้ offlane เขาขึ้นมาเล่นกับเราเลยนะก็คือเขาไม่ไหวกับเราแล้วตอนนี้ และด้วยความที่ลาเซลอต offlane นะครับก็นั่นแหละครับตามสภาพนะลาเซลอต offlane mana นี่ใช้เยอะมากบอกเลยลาเซลอตอะ ยิ่งเอาไป offlane นะครับไม่ไหวแน่ๆ
僕の敵よ、僕に感謝しろ。
และดูเหมือนตอนนี้ ไฮเปอร์เราน่าจะไม่สนใจเต่าด้วยนะครับ ก็ จะลำบากทีมนิดหนึ่ง
永遠に僕の背中を追いかけるがいいよ。
ไม่นิดนะฮะ ลำบากทีมเยอะอยู่นะตอนนี้ เพราะว่า carry เราจะไม่เกิดนะครับ โอ้ยฮายาแดดจังหวะนี้สวยจัด ดูมาเตะก่อนหนึ่งที
クロスライティング。眠る。
โอเค ต้นเกม damage เรายังขาดขาดนะครับจากที่เห็น เพราะว่าเรายังเราไม่ได้เก่งต้นเกมนะครับ
僕の敵よ、
เราก็เก็บของรอไปก่อน
僕に感謝しろ。
เหมือนเขาจะเห็นผมแล้วนะ
邪悪はいずれ封印されるのさ。
เขาเห็นผมที่เขาถอยเลยเมื่อกี้เขาจะมายิงคอสต่อ เขาเรียกว่า คอสชนคอสนะตอนนี้
まったく目が悪いね。
ตามต่อไปครับผม เราเล่นยากนะครับเราไม่มี damage เลยนะตอนนี้
世界は本当に素晴らしいね。僕には追いつけないよ。永遠に僕の背中を追いかけるがいいよ。
ตอนนี้เล่นบนสองตัวครับจังหวะนี้เปิด ulti ไปก่อนครับผม
眠る。
เราขอยึดอาณาเขต โอเคแล้วเราได้นะจังหวะนี้ ต้องช่วยกันต้องช่วยกันยิงอะตอนนี้เออต้องช่วยกันโถมแทงเราไปก่อนแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โดนลูนอกนะเบิร์นกับคอร์ส ไม่น่ารอดครับผม ต้องเรียกว่ารอดยาก น่าจะดีกว่า <laughs> รอดได้ก็เก่งอะจะ
その真面目さ、感動しちゃうね。邪悪はいずれ封印されるのさ。
ตอนนี้เสี่ยงมากครับตอนนี้เล่น เหมือนชูเขาจะเอาให้ได้นะโอเคแล้วได้เคียวนะครับชิ้นสอง
クロスライティング。眠り。
โอเค อันนี้รอชูออกมานะครับ โอเค double kill เรานะ น้องไม่ลงไม่กันนะครับ แต่มีสิทธิ์ฮายาปิดเราได้นะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ
まったく目が悪いね。
ต้องค่อยๆมององค์รวมของเกมไปนะครับ โอเคฮายาอยู่นี่ โอเคฮายาโดดเราครับ ตอนนี้ครับอยู่กับทีมก่อนครับ นี่เราได้หาทีมไปนะ ถ้าเราเลือดน้อยเลือดโลอะไรอย่างนี้ แทงไม่อยู่กับเราก็ไม่ไม่แย่เป็นต้องเราต้องตายอย่างเดียวนะครับ เราก็ต้อง save ตัวเองนะ อ่าอันนี้เราถอยเลยเรารู้แล้วเขามา เขาโถมนะอันนี้เขาโถมนะ ชูมีโอกาสมี flicker ครับ
永遠に僕の背中を
ถ้าไม่มีใครบอกเราเล่นโซโล่อะไรเงี้ย แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามาอย่างเงี้ย เราก็ต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าเขาต้องมี spell อะไรติดอยู่แน่ๆนะครับ ถ้ามากับเพื่อนก็ให้เพื่อนบอกได้นะครับ ว่า เอ้ยไอชูใช้ flick ไปยังตัวไหนใช้ spell ไปยังอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถ้าเรามาคนเดียวหรือว่า solo rank เราจงคิดไว้ว่าเขามีแน่ๆฮะ
その真面目
พร้อมที่จะใส่เราแน่ๆนะครับผม เราก็ต้องเว้นระยะให้แบบ กะระยะ flicker เขาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล ทำให้เรารอดได้ง่ายขึ้นนะ เวลาเราโซโล่
僕の敵よ、僕に感謝しろ。
อันนี้เลนบนโดนนะครับ เราก็ต้องระวังนิดนึงครับ ยืน ยืนป่าขวาดีกว่าครับผม
外の世界は本当に素晴らしいね。
การเดินเกมฮาริสก็ไม่ยากครับผม ก็เหมือน mage ทั่วไปแค่มันไม่ค่อยมีซีซีนั่นเองนะครับ มันเป็นแบบ เหมือนออกแนวป่ามากกว่า แบบ mage assassin อะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ เรารอจังหวะเลยนะ
まったく目が悪いね。
ป้อมยังไม่แตกครับผม เรา ถ้าป้อมเราได้ป้อมกลางก่อน เราก็จะสามารถยึดยึดป่าเขาได้นะครับ มันจะง่ายต่อการยึดป่ามาก ตอนนี้เราเดินตามเพื่อนไป
僕には追いつけないよ。
ถ้าจะเปิดก็ต้องคิดดีๆนะครับ เพราะว่า ulti เราเปิดทีก็ cooldown สักพักหนึ่งนะฮะ
外の世界は本当に素晴らしいね。
อ่าเห็นไหมมี flick นะครับ เรารักษาระยะฮะ ก็ยิงเลยฮะตอนนี้ โอเค เกือบไปนะเมื่อกี้ ปากิโตไม่ได้เอา flick มานะครับผมไม่ต้องห่วง โอเค
クロスライティング。
ไปกิโตวาร์ปอยู่ตรงนี้นะ มาทำอะไรตรงนี้นะ โอเคเราวาร์ปกลับก่อนนะตอนนี้
目が悪いね。
ตังเราหกพันแล้วเนี่ยเยอะนะ ถือว่าเยอะเลยนะเนี่ย สำหรับเมจนะครับถือว่าเยอะเลยนะ
僕の背中を追いかけるがいいよ。
สงสัยฆ่าคนเยอะลาดเยอะลาดเยอะ ตรงนี้เราเปิดได้นะมุมนี้สวยอยู่นะครับ โอเคแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือแตกนะฮะ วงวงแตกครับตอนนี้ นี่ถ้ายิ่งเขายืนกันเป็นแบบเป็นแถวเป็นเส้นอะไรอย่างนี้เราเปิดได้เลยนะครับค่อนข้างได้เปรียบนะถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีซีซีนะครับ ไอ้ฝ่ายตรงข้ามเขายังมีชูเราก็ต้องระวังนิดนึง ลูนอกก็ save ตัวเองได้เขาเรียกกันตาย มี ulti save ตัวเองอยู่
僕の敵よ。
โอเคเราได้ buff ถ้าฮาริสได้ buff ก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยเนี่ย แต่ถ้าไม่ได้ buff ก็จะลำบากนิดนึง
僕には追いつけないよ。
บากิโตน่าจะมีแก้แค้นนะครับตอนนี้ต้องรีบปิดครับ โอเคปิดก่อนเลย ดูจะเตะครับตอนนี้ โอเคเตะนะ ต้องจ่ายนะครับถ้าไม่จ่ายก็เข้าฟรีครับ ต้องจ่ายสักคนหนึ่งอ่ะชู
外の世界は本当に素晴らしいね。
ทำไมเกมนี้ป่าเราไม่สนใจ Objective เลยนะเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวเราเอาให้ฮะเราแรงแล้วตอนนี้เราเริ่มแบบ ได้ไอทง item แล้วเราเริ่มแรงแล้ว แล้วตอนนี้ผมเอา M M เป็นเป็นลดราคา item ด้วยนะ โอเคตอนนี้หลอดเราก็ไปเลนล่างนะแล้วก็ ลุยเลยละกัน
背中を追いかけるがいいよ。
ชูเตะเล่นแล้วตอนนี้ บอกไม่ไหวแล้วชู โอเค เล่นยากนิดนึงครับตัวเขาค่อนข้าง movement เยอะนะตอนนี้ เราก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ
僕の敵よ。僕に感謝しろ。
เขาเปิดตานะทำให้เขาเห็นเราเรียบร้อยนะครับตอนนี้
Your team destroyed a turret.
อันนี้เราขึ้นบ้านยากแล้วเมื่อกี้หลอดเราตุยไปแล้ว
まったく目が悪いね。
永遠に僕の背中を追いかけるがいいよ。
Ult is not ready.
อันนี้เรารอจังหวะนะครับ
まったく目が悪いね。
ดึงไม่โดนนะถ้าจังหวะนี้ดึงโดนนี่น่าจะได้หมดนะครับ หยินพาคอสเข้าไปได้ด้วยโอเค
その真面目さ、感動しちゃうね。
ตอนนี้จบยากมากเลยนะครับตอนนี้เราก็ยืนตึงอยู่หน้าบ้านเขานะ โอเคมามามา บอกเลยว่าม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 า อืมป้อมเลยนิดเดียวเองนะ ปิดไม่ได้เดี๋ยวเราโดดนะทีเดียวเลย โอ้โอเค แล้วขอป้อมแล้วเราจะจบป้อมแล้วเราขอจบป้อม เอาเขาไม่เคลียร์อย่างนี้ก็สบายนะครับ จี จี นะเออไม่เคลียร์อย่างนี้ก็ จี จี นะครับบอกไว้ก่อน ผมนึกว่าคอจะ ulti มาเคลียร์ creep นะแต่ไม่เคลียร์โอเค ก็เรียบร้อย จี จี ครับ ตอนนี้ค่าเก้าแต่ศูนย์ เอส สิบนะเราไปดูผลสรุปดีกว่า damage ห้าหมื่นสองแทงไปสามหมื่นสามนะครับตอนนี้ก็ เอาเรื่องนะ Harith ก็เป็นตัวแก้ทางเคาน์เตอร์ได้หลายๆตัวละครนะก็แนะนำนะครับผม แต่ต้องฝึกนิดนึงนะตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน